ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
จูงมือแฟนสาวจดทะเบียนสมรส ล่าสุดหนุ่มน็อตก็ยังคงถือฤกษ์แต่งงานเดิมจูงมือว่าที่ภรรยาอย่างอีฟเข้าพิธีจดทะเบียนสมรสให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีการเผยภาพพร้อมหน้าพร้อมตาสองครอบครัวสุดอบอุ่น ที่ร่วมกันเป็นสักขีพยานรักพร้อมระบุ ตามฤกษ์จริงๆวันนี้ต้องเป็นวันที่น็อตและอีฟเข้าพิธีแต่งงานและในช่วงเย็นก็จะมีงานฉลองแต่ด้วยสถานการณ์โควิดเราสองคนเลยเลื่อนงานทั้งหมดออกไปก่อนก็เลยถือฤกษ์ดีวันนี้ใช้ในการจดทะเบียนสมรสและมีการทำบุญเลี้ยงพระเล็กๆภายในครอบครัวที่วัดยานาวาส่วนกำหนดงานที่เลื่อนไปตอนนี้ได้ฤกษ์ใหม่เป็นวันอาทิตย์ที่ 20 มิถุนายน 2564 เดี๋ยวใกล้ๆเราสองคนจะแจ้งอย่างเป็นทางการอีกทีนะครับขอบคุณทุกคนครับนั่นเองล่ะค่ะ